สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาฝึกคิดเลขติดลบกันค่ะการบวกการลบตัวเลขที่มีค่าติดลบนะคะที่อาจจะทำให้หลายคนยังงงอยู่ว่าเฮ้ยผลลัพธ์มันต้องเป็นเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้เราจะมาเคลียร์ข้อสงสัยกันนะคะอย่างแรกเดี๋ยวเราลองฝึกคิดแบบเร็วๆก่อนสำหรับใครที่เคยผ่านมาบ้างแล้วนะคะอ่ะข้อแรกค่ะ2ลบ6เราต้องได้เท่าไหร่คะเราต้องได้ลบ4ใช่ไหมคะหาผลต่างแล้วตอบติดลบ5ลบ2อันนี้ได้3ค่ะหาผลต่างแล้วตอบเป็นบวกค่ะลบ6ลบ3อันนี้ได้ลบ9ค่ะมันคือการเอาเลขรวมกันแล้วตอบติดลบนะคะตัวนี้ลบ2ลบ8การคูณกันค่ะ8ได้8คูณ2ได้16ตอบเป็นบวกนะคะ8คูณ3ได้24ตอบเป็นติดลบค่ะอ่ะทั้งหมดที่เราใช้ในการคิดตรงนี้นะคะสังเกตยังไงเดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดกันค่ะ อย่างแรกเลยที่เราจะต้องรู้เกี่ยวกับตัวเลขเป็นบวกกับติดลบนะคะก็คือการบวกขอไม่ใช้การลบนะเพราะจริงๆการลบแล้วมันก็คือการบวกด้วยตัวเลขติดลบนะคะเพราะฉะนั้นเราจะดูแค่การบวกนะคะเวลาที่เราบวกเลขของเลขที่มีทั้งเลขบวกและเลขลบนะคะให้เราจับอยู่2อันค่ะให้เราดูเครื่องหมายของตัวเลขที่เรากำลังคำนวณค่ะว่าถ้าเป็นเครื่องหมายเดียวกันค่ะให้เอาเลขรวมกันแล้วใส่เครื่องหมายเดิมค่ะ ถ้าเป็นเครื่องหมายต่างกันค่ะให้หาผลต่างหาผลต่างก็คือจับเลขมากลบเลขน้อยนะคะหาว่าต่างกันอยู่เท่าไหร่แล้วใส่เครื่องหมายของเลขที่มากกว่าค่ะไปดูนะจำก่อนนะ เวลาตัวเลขเป็นบวกกับเป็นลบค่ะมาบวกลบมาบวกกันให้ดูยังไงนะจับเลขบวกกันให้ดูว่าเครื่องหมายเดียวกันจับรวมกันใส่เครื่องหมายเดิมเครื่องหมายต่างกันให้หาผลต่างแล้วใส่เครื่องหมายตามตัวที่มากเอาใหม่เครื่องหมายเดียวกันจับรวมกันใส่เครื่องหมายเดิมเครื่องหมายต่างกันค่ะให้หาผลต่างแล้วใช้เครื่องหมายของตัวมากนะคะเอาใหม่นะเครื่องหมายเดียวกันรวมกันใช้เครื่องหมายเดิมเครื่องหมายต่างกันให้หาผลต่างแล้วใช้เครื่องหมายของเลขที่มากนะคะไปดูว่าใช้ยังไงนะคะอย่างเช่นทีละอันค่ะ4กับ5ก่อนอันนี้ง่ายอยู่แล้วเนาะมันคืออะไรคะ4มันก็คือบวก4 5มันก็คือบวก5เครื่องหมายเดียวกันหรือเครื่องหมายต่างคะเครื่องหมายเดียวกันจับเลขรวมกันใส่เครื่องหมายเดิมก็4กับ5รวมกันได้9เครื่องหมายเดิมคือเครื่องหมายบวกก็ตอบ9ปกติได้เลยเสร็จเรียบร้อยนะคะอันนี้ง่ายอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะคะอันนี้ลบ3คือเครื่องหมายลบบวกกับ7ตัวนี้7จริงๆแล้วมันคืออะไรคะขอเขียนให้เห็นเครื่องหมายนะเวลาเราละ7มันก็คือละเครื่องหมายบวกนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นมันคือเครื่องหมายลบกับเครื่องหมายบวกจับบวกกันเป็นไงคะจับบวกกันเครื่องหมายต่างกันเป็นไงคะเครื่องหมายต่างกันให้หาผลต่างให้หาผลต่างค่ะเวลาหาผลต่างเราสนใจแค่ตัวเลขไม่ต้องเอาเครื่องหมายมานะคะเลขของเราคือ 3 กับ 7 ค่ะ 3 กับ 7 ต่างกันเท่าไหร่คะเอาเลขมากก็คือ 7 แล้วลบ 3 ค่ะได้ 4 ค่ะ เครื่องหมายใส่ตามตัวมากตัวมากคือ 7 7 เป็นบวกหรือเป็นลบ 7 เป็นบวก เครื่องหมายตอบบวกค่ะ ก็คือเท่ากับ 4 นั่นแหละเรียบร้อยเห็นไหมคะอ่ะลองดูนะ ตัวนี้นะ เครื่องหมายเหมือนหรือต่างต่างค่ะ เพราะมันคืออะไรคะ มันคือลบ10บวกกับเลขที่เป็นบวก2นั่นเองเนาะ เครื่องหมายต่างไหมต่างให้หาผลต่าง เวลาหาผลต่างดูแค่ตัวเลขค่ะ เลขเยอะคือ 10 จับลบกับ 2 เหลือ 8 ค่ะ แสดงว่าคำตอบเป็น 8 แล้วใส่เครื่องหมายให้เหมือนกับตัวมาก ตัวมากคือเลข 10 เครื่องหมายของเลข 10 คือติดลบคำตอบเราเลยต้องติดลบด้วยนั่นเอง โอเคไหมอ่ะเริ่มได้แล้วเนาะ ลองดูอันนี้ค่ะ ตัวนี้ดูยังไงคะพี่คะ มันไม่ใช่การบวกอ่ะเรามองเป็นการบวกได้ มันคือเลขอะไรคะ มันคือลบ3ค่ะ บวกกับอะไรคะ บวกกับลบ6ถูกไหม มันคือลบ3บวกด้วยลบ6นั่นเอง เวลาเขียนลบ3ลบ6นะคะ มันสามารถแยกเป็นลบ3บวกลบ6ซึ่งเครื่องหมายเหมือนกันจับเลขรวมกันใส่เครื่องหมายเดิม3กับ6บวกกันได้ 9 เครื่องหมายเดิมคือติดลบใส่ลบเลยตอบเป็นลบ9นะคะ ข้อนี้ค่ะเป็นอะไรนะลบ8บวกกับบวก1ถูกไหมคะ เครื่องหมายเหมือนหรือต่างต่าง เครื่องหมายต่างกันให้หาผลต่าง8ลบ1เท่ากับ7นะคะ ใส่7ค่ะ เครื่องหมายของคำตอบต้องเหมือนกับเลขมาก เลขมากคือเลข8เลข8ติด เลข8ติดลบคำตอบต้องติดลบด้วย ต่อไป4ค่ะลบ20ก็คือ4บวกกับลบ20ค่ะ4ก็คือบวก4ใช่ไหมคะ เครื่องหมายเหมือนหรือต่างบวกบวกกับลบบวกกับลบเครื่องหมายต่างให้หาผลต่างเอา20ลบ4เท่ากับ16นะคะ เวลาหาผลต่างจากเลขมากลบเลขน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นได้16แต่ให้ไปดูเครื่องหมายต้องใช้เครื่องหมายของตัวมาก เครื่องหมายตัวมากตัวมากคือ20ตัวมากคือติดลบใส่ลบ16เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ล่ะคะเหมือนกันเนาะมันคืออะไรคะบวก5ใช่ไหมบวกกับลบ30เครื่องหมายต่างกันให้หาผลต่าง30กับ5ได้25คำตอบให้เอาเครื่องหมายของตัวมากก็คือ30ติดลบคำตอบติดลบนะคะอ่ะฝึกต่อค่ะตัวนี้มันคือลบ2บวกกับลบ31เครื่องหมายเหมือนหรือต่างเครื่องหมายเหมือนกันให้จับรวมกัน2บวกกับ31ได้33ใส่เครื่องหมายเดิมคือติดลบตอบลบ33นะคะอ่ะคราวนี้เราไปดูการคูณกับการหารค่ะเวลาการคูณกับการหารค่ะจริงๆแล้วมันคือเอาตัวเลขคูณหารกันปกติเลยดูอย่างเดียวว่าต้องตอบเครื่องหมายอะไรวิธีการดูเครื่องหมายก็คือถ้าคูณหารเครื่องหมายเหมือนกัน เครื่องหมายเหมือนกันให้ตอบบวก เครื่องหมายต่างกันให้ตอบลบค่ะ ลองดูทีละข้อค่ะ4หารลบ2ค่ะ เวลาคิดให้คิดเป็นคิด4หาร2ก่อน4หารด้วย2เหลือ2ค่ะ ข้างบนบวกข้างล่างลบ เครื่องหมายต่างกันตอบติดลบ เครื่องหมายเหมือนกันตอบเป็นบวกนะคะคราวนี้ตัวนี้ค่ะ10หารด้วย5เหลือ2นะคะ ลบกับลบเครื่องหมายเหมือนหรือต่างเหมือนกันตอบเป็นบวกก็คือตอบ2นั่นเองอ่ะตัวนี้ค่ะก็2ก้อนนี้คูณกันนะคะ คิดแค่แรกก่อน1ส่วน2คูณ8ตัดได้เหลือ4นะคะ เครื่องหมายเหมือนหรือต่างคะ1ส่วน2คือบวก1ส่วน2แล้วก็ลบ8บวกกับลบเป็นไงคะ เครื่องหมายต่างตอบติดลบ ตัวนี้นะคะ2คูณ7ได้14ค่ะ เครื่องหมายเหมือนหรือต่าง ลบกับลบเครื่องหมายเหมือนกันตอบเป็นบวกค่ะ เพราะฉะนั้นตอบแค่14นะคะ ก้อนนี้ค่ะ เราคิดเลขปกติก่อนเลยได้5ได้2นะคะ2คูณ5ได้10ค่ะ2ตัวคูณกันค่ะ เครื่องหมายเหมือนหรือต่างคะเครื่องหมายเหมือนตอบเป็นบวกนะคะ ข้อนี้เลยตอบบวก10หรือตอบเป็น10นั่นเอง ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือการบวกลบคูณหารเลขติดลบนะคะแล้วก็เริ่มที่การบวกใช่ไหมคะ การบวกมีอยู่2อันคืออะไรคะ ถ้าเครื่องหมายเหมือนกันให้จับเลขรวมกันนะคะ แล้วตอบเครื่องหมายเดิม ถ้าเครื่องหมายต่างกันค่ะ ให้หาผลต่างแล้วตอบเครื่องหมายตามตัวมากค่ะ ถ้าคูณหารทำไงคะ สามารถคูณหารเลขได้ปกติแล้วมาดูเครื่องหมาย เครื่องหมายดูยังไง เครื่องหมายเหมือนกันตอบเป็นบวก เครื่องหมายต่างกันตอบติดลบนะแค่นี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือการคิดเลขที่มีจำนวนบวกลบนั่นเองนะคะ ไว้มาทำคณิตให้ง่ายขึ้นในเรื่องหน้ากันนะคะ